สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง อินทผลัม มันจะมีการผสมเกสร เกสรตัวผู้ที่บานตั้งแต่เมื่อวานไม่รู้ว่า วันนี้จะมีเกสรเหลืออยู่ไหม แล้วเดี๋ยวจะลองตัดแล้วไป เคาะดูเอา ถ้ามีก็จะเก็บไว้สำหรับใช้ ปีหน้า มันมีอยู่สอง ดอก มีอยู่สองดอก ดอกสวยทีเดียว แต่สำหรับต้นนี้มันไม่ค่อยมี เกสร เมื่อปีที่แล้วก็ เกสรไม่บาน ปีนี้บานแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ ได้ไหม เดี๋ยวลองตัดดูเอาทัดตัดเลย ลองเอาถุงครอบดิ ลองเอาถุงครอบดิ ไม่เป็นไรตรงนั้นไม่ต้องไปตัดไปหรอก ไอ้ ไม่มีเกสรร่วงเลยฮะ
ขอบได้
ครอบเลยครอบเลยทัด เอาถุงครอบเลย น่ะดึงมาได้แล้วนั่นแหละ
มันมีหนามอ่ะ
ดึงมาแล้วครอบ
มันจะไม่มีหนามมาลุง
ไม่มี ดูแล้วผมดูแล้ว
ตัดเอาเลยเป็นไงค่อยเอาออกมา
ได้ ตัดเลย โอ้ยไม่ร่วงเลยมีนิดหน่อยมีนิดหน่อยเท่าที่ดูแล้วมีนิดหน่อย เอาใส่ถุงเลย ปีนี้เรามีปัญหาเรื่องเกสรตัวผู้นะ เพราะเกสร เอาไว้ก่อนก็ได้
โอ้มีอยู่ได้ลุงเอ้ย
มีอยู่ พอเสร็จแล้วก็ โอ้โหเยอะนี่
ใช่อยู่ผม
ใช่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 
โอ้มีต้องบานเด้ ถึงจะมีนะ
ปีนี้เป็นปีแรกที่มันได้เกสรในตัวเนี้ย ทุกปีมัน ดึงมาเลยถ้าดึงมาเลยดึงมาทั้งหมดเลยทั้งปีเลยแล้วตัดเอา นั่นแหละนั่นแหละ ดึงมาใช้อย่างนั้นแหละตัดเลยตืด นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละตัดเสร็จเห็นไหม สบายแต่เนี้ย สบายเลย ลองเคาะที่มีไหมกิ่งนี้มีไหม น่าจะมีนะ แต่พอมันยังมีผึ้งมาตอมอยู่
ถ้าบานนะผมมัน
โอ้มีเยอะเคาะเสร็จแล้วเอา ถลาลงไปข้างล่างก่อน เอาถลาลงไปข้างล่างก่อน นั่นนะโอ้โหเยอะนี่หว่า เยอะนี่ นั่นแหละเคาะเสร็จ
บางวันไม่ได้ขนาดนี้เด้อ30 ปีก็
โอ้ยแต่มดมันเข้าไปเยอะเนี่ย
หมดเยอะ
วิธีการเคาะ ถ้าไปเคาะไม่ดีมันก็ปลิวไปหมดเกสร โอเค ใช้ได้ พอมีแล้วก็เอาใส่ ถุงไว้ ปีนี้อินทผลัม ตายเยอะเนื่องจากว่ามีด้วงมะพร้าวมากัดกิน ต้นตายเยอะ ที่ต้นใดที่มีด้วงมากัดกินลูกมันก็จะไม่ค่อยโต ไม่โตปีนี้ไม่แน่ว่าจะได้กินไหม แต่มันคงได้กินบ้าง คงได้กินบ้าง มีไหม อ๋ออย่าเพิ่งให้มันร่วงอย่าเพิ่งให้มันร่วงร่วงมันก็หล่น มันเกสรมันหล่นหมดต้นไหน อ๋อ อ๋อ ก็ติดอยู่ ก็ติดอยู่แต่ว่า ปีนี้ผสมไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ร่วงไปหมด มันเหลือไม่กี่ลูกแต่ก็ พออยู่ได้พอดูได้ นะต้นนี้ เป็น ออกลูกเป็นปีที่สอง ปีที่แล้วดกมาก แต่ปีนี้ ปัญหาคือ อากาศ มัน เวลาผสมมันโดนฝน ฝนมันมาเทเลยผสมเสร็จมันก็ โดนน้ำฝน มันก็เลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เนี่ยต้น ตรงเนี้ยมันเป็นต้นตัวเมียที่ดกมาก แล้วพอมันดกปุ๊บ ปีนี้เลย ด้วงลงซะ ตายเลย ด้วงมะพร้าวตัดกิน ต้นนี้ก็พอดกนะพอดกนะ ผสมติดอยู่ผสมติด ปีนี้ให้คนงานเขาผสมเขาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เขาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่า ผสมติดไหม นี่ผสมติดแล้วทั้งนั้นนะ ที่ไม่ติดก็จะมีอยู่ ที่ไม่ติดลูกมันก็จะร่วงหล่นไปเนี่ยอย่างนี้ไม่ติด ไม่ติดปุ๊บไม่ติดเนี่ยมันจะแยกออกเป็น3ทางมันก็จะไม่ติด เนี่ยปัญหามันคือ เราให้คนผสมอะ คนงานเขาผสม แล้วเขาก็ไม่ค่อยจะ เข้าใจเราสอนแล้วเราก็ต้องไปสอนจำจี้จำชัยเขาก็ไม่ได้ จำจี้จำชัยเขาไม่ได้มันก็ไม่ติดแต่ว่าเราก็ถือว่า เขาทำเสร็จปุ๊บเนี่ย ปัญหามันก็คือว่า มันก็ลดจำนวนประชากรลงลดจำนวนประชากรของลูกลง ถ้าดกมากๆกิ่งมันก็จะหัก เดี๋ยวจะให้ไปดูต้นที่ลูกดกมากๆแล้วลูกโตมาก ลูกจะโตเท่ากับปานไข่ไก่เบอร์3นั่นแหละ แต่ตอนนี้มันยังไม่โตตอนนี้ก็ น่าดูทีเดียว อยากจะให้ดู วิธีการ ที่ผสมติดแล้วมันก็น่าดูอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะต้องห่อแล้ว ถ้าไม่ห่อปุ๊บเวลาลมมาเนี่ย ลูกมันจะถูก หนามตามปลายใบเนี่ยแทงหล่นหมด เนี่ยตัวนี้คือ นี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกจะถ้าพอแก่แล้วลูกจะเท่าประมาณ ไข่ไก่เบอร์3นะไข่ไก่เบอร์3ตอนนี้ ต้นนี้ ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ เพราะการผสมตอนแรกเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นที่เขาหัดผสมทีแรก เราก็สอนเขา เราก็ สอนเขาพร้อมทั้งทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ทำให้ดูเป็นตัวอย่างจริง ไอ้ ก้านนี้เป็นก้านที่เราทำให้ดูเป็นตัวอย่าง มันก็จะติดเยอะอยู่ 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 แต่ ทีนี้ต้นนี้ ก็น่าดูล่ะ ถ้าถูกเต็มที่ก็สวย ต้นนี้ดกมากๆต้นนี้ดกมากๆไหมเห็นไหม ดกมากๆเลยล่ะ ดกมากๆเลย เนี่ยดกมากๆนะเนี่ย เสร็จแล้ว อันนี้ต้องผูกแล้วล่ะ ต้องผูกมัดแล้วล่ะถ้าไม่ผูกมัดกิ่งหัก นะทัด นี่ต้องผูกแล้วนะ ห้อยกับกิ่งแล้วนะ
มัดเดี๋ยวนี้บ่ไว้ช่วงนี้บ่
ช่วงนี้ล่ะ
โอ้
ถ้าไม่งั้นหักหมด
โดนอะไรนี่
ฮะ
โดนอะไร
ไหนอ่ะ
พวกนี้โดนกัดบ้า
ไหนกัด
โดน กัดได้นี่นะ แมงหรืออะไรกัด
ไม่ใช่แมงมั้ง ลูกน้องเรามั้ง
ลูกน้องไหน
<laughs> วัวเข้ามาป่ะ
ไปงัวไม่เข้ามา
ไม่เป็นไร นี่ โอ้ น้ำไม่พอ น้ำไม่พอ ต้องเริ่มให้น้ำ อย่างนั้นต้องผูกไปแล้วนะ ถ้าไม่ผูก แต่มันร่วงไม่เป็นไรมันร่วงถ้ามันร่วงแล้วเนี่ยนะ มันก็ ปล่อยมันร่วงไป มันก็ลดประชากรมันลง นี่เนี่ยดกมาก ต้องผูกแขวนไว้อย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้แขวนไว้อย่างนี้
หนักแล้วนะ
หนักสิหนักมาก
<laughs>
นี่ก็
เป็นโล2 โล2 โลเลย
แต่อย่าลืมนะลูกมันเท่าประมาณไข่ไก่เบอร์3นะ
<laughs> ถือว่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์
ฮะ โอ้ ถ้าไข่ไก่เบอร์0ก็ แล้วไป เนี่ยร่วงหมดนี่ร่วงโอ้โห
เออก็ช่างมัน
ร่วงไม่น้อยเลย
ขนาดมันเป็นคุดได้ตัวนั้นนะ
ฮะ
คุด
ขุดขึ้นมาจาก ต้นเหรอ
คุด
เนี่ย ไอ้ต้นนี้นะไอ้รวงนี้นะ ไม่ พอมันโตปุ๊บเนี่ย เวลาลมมาเนี่ยมันจะแทงกับไอ้ปลายใบเนี่ยแทงกับหนามเนี่ยร่วงหมด
ทีนี้เราทำยังไงดึงหนามออกบ่
อ๋อก็ตัดเอาหนามออก ตัดเอาหนามประเภทอย่างเงี้ยตัดออกหมด
ใบนี่
ใบ เพราะปีแรกเนี่ยโหผม
นี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดร่วงหรอก
มันก็โล่งเป็นธรรม
โอ้โหน่าดูจังเลยสวย
ต้นนี้แหละมันต้นนี้แหละ
สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ลูกกระโต เพราะว่าดูไปดูมาต้นที่ว่าไม่ค่อยติดนี่เด้อลุงเด้อ
นะ
ต้นที่ว่าไม่ค่อยติดนี่เด้อลูกมันจะโต
ลูกมันโตสิเดี๋ยวล่ะ
เพราะว่าลูกมันห่าง
ลูกมันห่าง แต่ไอ้ต้นเนี้ย ลูกมันก็โตอยู่แต่ว่าจะไม่โตแล้วเพราะเดี๋ยวสักพักนึงมันก็จะหัก
เพราะว่า ลูกมันถี่ด้วย
ลูกมัน เขาบอกให้ต้องตัดไงต้องตัดออก ตัดออก
ตัดอะไร ตัดลูกมันนี่บอกออก
อ๋อลูกไง
ว้ายเสียดายเลย
ได้
รุ่นนี้เนี่ยเสียดายแล้ว
น่า ผมบอกไง ถ้าให้ผมตัดที่ผมไม่ตัดผมเสียดาย เสียดาย เลยบอกให้ตัด เอาเริ่มเสียดายเหมือนกันเหรอ
เสียดายแล้วดกเวลามันดกแล้วไม่ให้มันดก โอ้หนักแล้วนี่
หนักสิ
เต็มที่แล้วตอนนี้เขียนไว้อยู่
อ่า อ่า โอ้สวย
ต้นที่ลูกไม่โตมันก็ไม่โตเนี่ยพร้อมกันก็ไม่โตไม่ ค่อยโตเท่ากัน พันลูกโตได้เหรอลุงเลย
ใช่ถูกต้อง
พันลูกโตเกิดมาก็ลูกก็โต กว่าเลย
อ่า
พวกนี้เนี่ยก้านแข็ง
เนี่ย ชัดอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยนะ นี่ดูเลยอย่างนี้นะ ผสมอย่างนี้ผสมไม่ได้ อย่างนี้ผสมไม่ติดเนี่ย ที่มันแยกออกเนี่ย ถ้าผสมติดมัน
กลมบ่
จะกลม
ลูกจะเกี้ยงกลม
แต่ถ้าเกิดปลายมันแยกเนี่ย พอเวลามันผสมติดปุ๊บเนี่ยมันจะรวมกันมันจะสลายรวมกันไปแต่ถ้า ถ้าไม่ติด มันก็จะแยกแบบนี้แหละ แยกแบบนี้แหละ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ติดเลยเนี่ย
กวนมันแยก
เดี๋ยว เดี๋ยวมันเลือกเดี๋ยวมันก็ร่วง ถึงถ้ามันไม่ร่วงก็กินไม่ได้ เพราะมันแก่ก็กินไม่ได้แต่ไอ้สองต้นเนี่ย ไอ้สองต้นเนี่ย สองต้นเนี่ยเป็นพันธุ์ที่กินอร่อยมาก กินอร่อยมาก
สองต้นนี่เหมือนกัน
สองต้นนี่เหมือนกันสองต้นโน้นเหมือนกัน
ก้านดอก ก้านลักษณะก้านดอกก้านอะไร
สองต้นโน้นเหมือนกัน
หลายพัน
แต่ว่าเวลาต้นแพงอะสองต้นโน้นแพงมาก สองต้นโน้น ต้นมันก็ ต้นกล้ามันก็ต้นละ2,300มั้ง เนี่ยแต่ตัวไอ้ตัวนี้1,900สองต้นเนี้ย โอเคแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้พาชมสวนอินทผลัมแต่ว่าโดยชมได้ส่วนเดียว นะครับปีหน้า เดี๋ยวอาจจะพามาชมอีกตอนที่มันนั่น เดี๋ยว สักพักก็จะต้องห่อ เอาลูกมันห่อ อาจจะพาท่านมาชมวิธีการห่อ คุณตทัศน์เขาตอนนี้เริ่มจะชำนาญแล้วล่ะ เริ่มจะชำนาญแล้วล่ะเดี๋ยวพอปีที่แล้วก็ห่อมาปีอีกแล้ว แต่ยังไม่ค่อยชำนาญปีนี้จะชำนาญละ ห่อแล้วปีที่แล้วไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ เพราะว่า ห่อเสร็จมันหักบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่ได้กิน
โอ้สกปรก
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ